สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ฟังก์ชัน if ใน Excel นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ฟังก์ชัน if ใน Excel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนให้เพื่อนๆได้รับทราบกันว่าวิธีการใช้มันใช้งานอย่างไร โดยวันนี้นะครับ จะมี 2 ตัวอย่างนะครับที่เป็นด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวาที่ผมจะมาสอนใช้ฟังก์ชัน if นะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ สิ่งที่ผมมีก็คือมีในส่วนของคอลัมน์ category นะครับ มี type แล้วก็มี cost นะครับ สมมุติผมต้องการว่าถ้า type เป็น A ให้ใส่เป็น100นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่อักษร A ให้ใส่ เป็น0นะครับ ซึ่งนะครับเราจะมาใช้ฟังก์ชัน if กันนะครับ ในส่วนนี้แล้วถามว่าวิธีการใช้ฟังก์ชัน if นั้นทำอย่างไรนะครับผม ก็นะครับในสูตรนะครับผมเขียนไว้แล้วนะครับ คือเวลาเราพิมพ์นะครับเราก็พิมพ์ไปช่องที่เซลล์นั้นที่เราต้องการตั้งต้นก่อนนะครับ ในส่วนนี้เวลาเพื่อนๆใช้นะครับ ก็กดเท่ากับแล้วก็ if นะครับ if นะครับแล้วมันก็จะบอกว่าให้ใส่เงื่อนไขอะไรนะครับ ในส่วนนี้เองนะครับผมนะครับดูจากคอลัมน์ B นะครับผมอันนี้จะ ในสูตร if นะครับคือ B2 ถ้า B2 นะครับเท่ากับ A นะครับให้ใส่เป็น100แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้ใส่เป็น0นะครับในส่วนนี้ผมก็ทำการ copy สูตรที่ผมทำการสร้างไว้พิมพ์เท่ากับนะครับแล้วก็ if แล้วก็ enter นะครับ เห็นไหมครับถ้านะครับ type เท่ากับ A จะใส่เป็น100นะครับผมทีนี้ผมคลิกไปที่เซลล์นั้นแล้วผมก็ลากลงมานะครับลากลงมา เห็นไหมครับ ถ้าเป็น B มันก็จะใส่เป็น0เพราะว่าผมใส่เงื่อนไขตรงนี้ไว้ ถ้าเป็น A ก็ใส่เป็น100ถ้าเป็น B ก็ใส่เป็น0แต่ถ้าเป็น A ก็ใส่เป็น100เห็นไหมครับ แต่สิ่งที่ ต่างก็คือเห็นเซลล์นี้ไหมครับ ตรงนี้นะครับ ผมไฮไลท์ให้ดูเลยอ้าวทำไมเป็น A แต่ทำไมมันใส่เป็น0นะ นะครับ เนื่องจากตรง A ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันมี space อยู่นะครับ ผมลองเลื่อนไปดูนะครับ ถ้าเป็น A จริงๆนะครับ ก็คือมันอาจจะชิดเห็นไหมครับ ชิดตัวเซลล์เลย แต่ถ้าตัวนี้มันจะมี space 1ทีนะครับ ถามว่าวิธีการเพื่อป้องกันไม่ให้พลาดก็ให้ใส่ trim ครอบตัวคอลัมน์ของเราลงไปนะครับ ผมก็ จะใส่นะครับ เป็นเท่ากับนะครับ trim นะครับ if แล้วก็วงเล็บ trim ลงไปคำสั่ง trim นะครับ เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ จากนั้นกด enter นะครับ100จากนั้นสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับคอลัมน์อันนี้นะครับผมเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนเป็น100ผมก็ลากลงมาเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เพราะว่ามันเข้าเงื่อนไขตรงที่ว่าถ้ามันเป็น character ที่เป็น A ให้ใส่เป็น100นะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับสำหรับตัวอย่างที่2นะครับ ในตัวอย่างที่ 2 ผมก็จะมีคอลัมน์ category คอลัมน์ budget คอลัมน์ sale แล้วก็คอลัมน์ profit นะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมจะใส่ว่าถ้านะครับ G2 นะครับน้อยกว่า H2 นะครับ ให้เท่ากับกำไร แต่ถ้า ไม่ใช่ก็คือขาดทุนนะครับผมก็คือเรามี budget สมมติ 50 แต่เราขายไป 70 นะครับไอ้44 มันก็ต้องขึ้นขาดทุนถูกไหมครับผมผมก็ใส่ตัวอย่างนะครับ พิมพ์นะครับ แล้วก็ผมใส่เท่ากับเลยแล้วก็ enter นะครับ เห็นไหมครับขาดทุน แต่ถ้าลากลงมานะครับ ผมก็ลากสูตรลงมา ถ้าเรามีซื้อของมา 34 บาท ขายเป็น 88 บาทก็คือกำไร แต่ถ้าเป็นซื้อของมา 23 ขาย 44 ก็กำไรอยู่ แต่ถ้าเราซื้อมา 45 จะขาย 44 ก็คือขาดทุน ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการช่วยนะครับ ตัวพล็อตนะครับ scenario ต่างๆ หรือว่าสูตรตัว x ตัว ข้อมูลปลายทางที่เราอยากได้ว่าเราอยากจะบังคับให้มันออกมาในรูปแบบไหนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นบทความนะครับง่ายๆสำหรับวิธีการใช้นะครับตัวฟังก์ชัน if ใน Excel นะครับก็คือมี2 scenario ที่ให้เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆก็สามารถเอาไป adapt นะครับในสูตร Excel ของเพื่อนๆได้นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ วิดีโอนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ